FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและ FC ทั่วโลก วันนี้ท่านวีระลงสมบูรณ์เขียนได้ดีมากนะคะ ฝากข้อความนี้บทประพันธ์นี้ถึงท่านนายกรัฐมนตรีให้มาพิจารณาและรับฟังด้วยค่ะ ท่านเขียนไว้ว่า คดีเนี้ยมันมีอะไรแปลกๆนะ ข้อหาลอยลมที่กล่าวหาลุงทั้งที่ไม่มีพยานหลักฐานที่ชัดเจน ส่วนลุงนะคะ ตอบโจทย์ได้ดีเวลาชัดเจนไทม์ไลน์ชัดเจน ตอนน้องหายเวลาน้องหายที่แจ้งความนะคะนะ9โมงลุงจับขึ้น GPS อยู่นะสวนยางกับแม่น้องชมพู่ตาชาญก็เห็นยายสมควรก็เห็นป้าถอนตามอบภรรยาตัวเองก็มี ป้าถอนยังได้ไปช่วยลุงพล ป้าแตนหยอดกดเลยนะคะ นี่มันคือเรื่องจริง หลักฐานจริง ส่วนลุงไปรับพระก็ไปจริง การกล่าวหาว่าเอาเด็กไปซ่อนตรงโน้นตรงนี้ ถ้าเอาไปซ่อนไกลนะคะ ลุงคงรีบกลับมาส่งพระไม่ทันหรอก แล้วที่เขาบอกว่าลุงนะคะมีพิรุธหรือเปล่าว่าพ่อบอไปเจอคนมีพิรุธอยู่ในโพรงกอหน่อไม้นะโพรงหน่อไม้ตรงหน้าบ้าน นั้นก็พูดกลับไปกลับมาวกวน ซึ่งพอไปดูแล้วชาวบ้านนะคะ ที่ถามในคลิปก็บอกว่าชาวบ้านน่ะ มีข่าวช่องอมรินทร์ออกนะคะว่าแล้วเขามาตามหานะได้ไปดูโพรงนั้นไหมครับใช่ไหมน้องไอซ์ถามพ่อบอก็ตอบว่าไปดูแล้วชาวบ้านก็ไปหาตั้งแต่แรกแล้วก็ไม่เห็นอะไรเนี่ยเห็นไหมคะ คือมันไม่เห็นอะไรตามหาแล้วก่อนที่ลุงพลจะกลับมาไปรับพระด้วยซ้ำชาวบ้านหาตรงนั้นจุดนั้นแล้ว ก็ไม่เห็นมีร่องรอยน้องอ่ะท่านวีระพูดได้ดีมากนะ ตอบโจทย์ในนี้เลย ถ้าเอาน้องไปมัดไว้ที่ใดที่หนึ่งก็ต้องมีร่องรอยมัดนะคะ แต่นี่ร่องรอยมัดก็ไม่มีอ่ะไปฟังท่านวีระพงษ์สมบูรณ์ท่านพูดและเขียนไว้เลยนะคะ ฝากถึงนายกรัฐมนตรีเลยค่ะ ท่านเขียนได้ดีมาก ไปฟังกันเลยจ้า
ข้อหาลอยลมแต่ลุงมีหลักฐานความบริสุทธิ์จับต้องได้เพียบ ในภาพเป็นประกาศเด็กหายของ อยู่มุกดาหาร ที่เชื่อถือได้แจ้งโดยน้าสาวของเด็กเขียนว่าน้องหายเวลา 7:30 น.ถึง 9 น.แสดงว่าน้องหาย 7:30 น.ช่วยกันตามหาแต่ไม่พบตัวพอเกือบ 9 โมงเช้าหรือกว่านั้นจึงโทรแจ้งลงประกาศโดยน้าสาวของน้องชื่อสายฝน พร้อมโทรบอกแม่น้องก่อน 9 โมงซึ่งขณะนั้นตายายลุงพลป้าแตนอยู่ในสวนยางกับแม่น้องพร้อมคนอื่นๆเด็กหายจึงไม่เกี่ยวกับลุงพลเลย หลักฐานความบริสุทธิ์ชัดเจนของลุงยังมีอีกทั้งภาพข้อความและพยานบุคคล แต่ท่านสุวัฒน์ซึ่งเป็นถึงผู้บัญชาการตำรวจไม่สนใจหลักฐานความบริสุทธิ์ของลุงพล ท่านนายกประยุทธ์ควรทราบไว้ หลักฐานลอยลมไม่มีคนเห็นที่บอกลุงอุ้มน้องไปทิ้งในป่า แต่จากนั้นมีตำรวจกับชาวบ้านนับ100คอควายนอหนู200ตา ค้นหาไม่พบสุวัฒน์บอกตอนบ่ายลุงส่งพระเสร็จลุงสองตากลับหาน้องเจอแล้วเอาขึ้นไปวางบนเขา พิลึกทั้งกรมตำรวจสมมุติถ้าลุงมัดมือเท้าเด็กซ่อนไว้ก็ต้องมีรอยช้ำที่มือเท้าปรากฏชัดตอนตาย แค่ข้อกล่าวหาบันได 2-3 ขั้นตรงนี้ไม่ผ่านแล้วจะเอาขั้น 4-5 เรื่องเส้นผมพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์มาจับลุงได้อย่างไรหรือว่าหลักฐานลอยลมจากบนลงล่างลงรถยนต์ หรือจากล่างขึ้นบนผสมกันไปท่านนายกคุมตำรวจปีนี้ 2564 ไม่ใช่ปี 2510 ยังมีการกระทำเหมือนอดีตอีกหรือ หลักฐานความบริสุทธิ์ของลุงพลมีมากมายแต่ถูกปกปิดไว้เหนียวแน่นเลยครับนายกประยุทธ์สวัสดีครับวีระ หลงสมบูรณ์
สรุปท่านวีระหลงสมบูรณ์พูดได้ดีมาก ก็อยากฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองนะคะ ให้ความเป็นธรรมกับคดีนี้ด้วย เพราะมันมีพิรุธมากมายเลยค่ะ เส้นผมที่น้องโดนตัดเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนเจ็บไปหมดนะคะ แล้วตอนมาตรวจรถลุงพลเนี่ยเส้นผมเนี่ยมันติดกางเกงเจ้าหน้าที่ตำรวจมาหรือเปล่าคะตอนมาค้นรถแล้วบอกว่ามาเจอเส้นผมเหมือนกันนะอีกหนึ่งเส้นอยู่บนรถลุงพลเนี่ยนะคะเนาะสังเกตดีๆนะคะท่านเป็นคนถือผมที่น้องโดนตัดมาเก็บมาทุกเส้นนะคะนะ นางอยากให้เจ้าหน้าที่มาดูว่ามันแปลกๆผู้หลักผู้ใหญ่มาดูในคดีนี้ด้วยนะคะฝากด้วยนะคะมันแปลกมากเพราะไทม์ไลน์ลุงชัดเจน มาดูคลิปนางเนี่ยค่ะทุกคลิปแล้วจะรู้ว่าพยานฝ่ายนั้นพูดผิดกี่รอบนะคะนางเอาลงไว้หมดนะคะว่าพ่อบอพูดผิดในคลิปก็มีนะคะพูดเวลาไทม์ไลน์ผิดแล้วในคลิปนั้นนะคะของช่องต่างๆที่เอาออกนะเวลาพ่อบอพูดเขาบอกว่า ไม่น่าจะใช่คนบ้านเดียวกันนะครับที่มองเห็นอยู่โพรงหน่อไม้หากเป็นบ้านเดียวกันอยู่ไกลแค่ไหนผมก็จำได้อันนี้ละค่ะตัดออกทำไมมันหายไปไหนได้ยินกันหมดทั้งประเทศละค่ะตอนนี้แล้วก็ คุณช่องอนะคะ ก็พูดแทรกขึ้นมาตอนนั้นน้องไอซ์เป็นคนสัมภาษณ์ค่ะ ก็อยากให้ความเป็นธรรมกับลุงพลด้วยนะคะหวังว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความเป็นธรรมมันแปลกนะคะไทม์ไลน์ชัดเจนเวลาชัดเจนแต่หาเรื่องอยู่นั่นแหละนะไปรับพระก็ไปรับจริงโอ้ลุงถ้าจะทำลุงไม่มาทำวันนี้หรอกค่ะนะคะเพราะลุงก็ไม่มีแรงจูงใจที่จะไปทำน้องไม่ได้ทะเลาะกันกับครอบครัวน้องแล้วลุงก็เลี้ยงน้องนะคะกับป้าเนี่ยไม่รู้กี่รอบแล้วนะคะเอามาฝากลุงไว้ถ้าเขาจะทำเขาคงทำตั้งนานแล้วล่ะค่ะไม่มาทำวันนี้วันที่ทำงานหรอกค่ะสำหรับคลิปนี้นางไปก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมและติดตามให้กำลังแรงใจค่ะสวัสดีค่ะ